ขอให้พวกท่าน อยู่ดีสบายอายุยืน เป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ เชี่ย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 
อ้อนขอเอาแหวนแต่งงานเนี่ยใส่ไปได้ไหม
เฮ้ย
เขาก็เลยบอกจะบ้าเหรอเอาไว้ให้ลูกมันไม่มีแล้วนะแค่น้ำเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เท่าไหร่ก็ได้แสนนึงก็ได้ผมโอเค
เหรียญนี้ถูกประมูลในการร่วมบุญ 1,700,000 บาท
นี่ประหนึ่งสตรีกู้ชาติอีกคนนะสวัสดีครับน้องอ้อน
ทางการเลย
สวัสดีค่ะ
คุณอ้อนคือคนที่ประมูลเหรียญพหูรมาน
เหรียญนี้ค่ะ
ใช่ใช่นี่ไง
เหรียญนี้ถูกประมูลในการร่วมบุญ
เหรียญนี้ค่ะ
1,700,000 บาท
นี่ประหนึ่งสตรีกู้ชาติอีกคนนะ
โดยคุณอ้อนและครอบครัว
ค่ะต้องบอกว่าครอบครัวด้วย
เออ
ต้องบอกนะขนลุกนะ
ครอบครัวครอบครัว
คุณเชื่อป่าวว่าวันที่คุณไปคือวันที่กำลังตั้งเสาเอกพระธาตุชื่อโนนเสาเอกแล้วดินแดนตรงนั้นคือผู้หญิงเป็นใหญ่คุณไม่รู้เลยใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ สามี
ไม่รู้อะไรเลยค่ะ
ตรงนั้นคือนางพญาเหล่าผู้หญิงจะมาช่วยกันสร้างวัด
ใช่
ถ้าคุณสังเกตนะวันนั้นนายรำที่รำถวายพระธาตุเจดีย์ไม่ใช่นางรำ
ค่ะ
จะต้องเป็นผู้ชายจะต้องเป็นผู้ชาย
ถูกไหม เป็นผู้ชายรำเป็นเรื่องบังเอิญมากคุณประมูลเหรียญทองคำ
ค่ะ
โดยที่คุณเนี่ยมาวัดครั้งแรกมาเจอหลวงปู่จริงๆครั้งแรกด้วยซ้ำ
ครั้งแรก ใช่ค่ะ
ในขณะที่ลูกศิษย์ที่อีกมากมายประมูลเหรียญนี้ไม่ได้แต่คุณได้
ค่ะ
จริงๆในแผนเขาอะที่เขามาไหว้วัดหลวงปู่อะจริงๆในแผนเขาจะไปสุรินทร์ถูกไหม
ตามคณะของพระอาจารย์ยุคนธรไปเพราะว่าท่านจะไปเหมือนมอบเสื้อยันกับธงยัน
เขาจะไปชายแดนอยู่แล้ว
ให้กับชายแดนค่ะแล้วอ้อนเหมือนติดรถเขามาไม่รู้จักด้วยค่ะคนที่เขามาแล้วทีนี้เหมือนมาผ่านแล้วบอกว่าขอติดชุดขาวมาชุดหนึ่งเพื่อที่จะไปงานของหลวงปู่แล้วชุดขาวคือชุดยังไงอ่ะบอกว่าไปวัดไงไปใช้คำว่าเหมือนสร้างอะไรสักอย่างอ้อนบอก
โอ้ ไปร่วมพิธี ไปร่วมบุญสร้างวัด
โอเค แล้วตอนนั้นคืออ้อนกำลังฟังบทสวดมนต์หลวงปู่อยู่คือปกติอ้อนไม่ใช่คนสวดมนต์แต่จะโดนเพื่อนนะคะลากให้ทำเหมือนประมาณว่าอย่างน้อยคุณไม่สวดอ่ะคุณนอนหลับไปกับเสียงสวดมนต์ก็ยังดีอ้อนก็เลยฟัง108จบแล้วก็เหมือนอารมณ์นอนไปด้วยนอนฟังแบบนี้ค่ะทุกคืน108จบก็คือของหลวงปู่เลยค่ะ
หลวงปู่ศิลา
ใช่ค่ะ
คุณรู้จักหลวงปู่ศิลามาก่อนไหม
รู้จักจากทางโซเชียลแล้วก็ได้ตามด้วยความที่ลูกเรียนต่างประเทศแล้วทีเนี้ยเรามีอยู่จุดนึงคือบอกว่าลูกอยู่ไกลอ่ะเราจะทำยังไงสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินใดๆก็ตามเขาจะปลอดภัยได้ยังไงถ้าแม่ไม่อยู่ด้วยเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเขาจะเอาตัวรอดได้ยังไงแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงเวลาที่มีเพื่อนมาอะไรมาบูลลี่ Asian bully อย่างเงี้ยเขาจะเอาตัวรอดได้ไงอ่ะแม่ไม่อยู่ตรงนั้นน่ะมันคือความสบายใจของเราแล้วทีนี้อ้อนก็ติดตามไปแล้วบอกว่าสติปัญญาไงจะพาเขากลับมาหาเราอ้าวสติปัญญามาไงอ่ะก็เลยเนี่ยค่ะก็เลยบอกว่าเป็นสิ่งที่อ้อนพยายาม search หาเยอะมากๆพอก่อนนอนพาลูกคนเล็กนอนแล้วอ้อนก็จะเอาช่วงเวลานั้นค่ะมาดูว่ามีคลิปอะไรยังไงที่เกี่ยวกับการวิปัสสนาหรืออะไรก็ตามใช่ค่ะ
กลับมามีสติ ห่วง
ห่วงค่ะ
คุณก็เลยหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วคุณก็ลูดมือถือไปสไลด์ไปแล้วคุณก็เจอหลวงปู่พระมหาศิลา
ถูกต้องค่ะ สไลด์ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณรู้จักหลวงปู่จากในโซเชียล
เท่านั้นค่ะ
คุณเห็นอะไร
รอยยิ้มท่านค่ะเห็นรอยยิ้มคือว่าดูเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ได้ดูสดใสนะแต่บอกว่าดูแล้วเรารู้สึกหย่อนใจอ่ะเรารู้สึกเหมือน ไม่ต้องทุกข์ก็ได้ปะอะไรประมาณเนี้ยไม่ต้องคิดเยอะก็ได้ไหมแค่รอยยิ้มอะค่ะแค่รอยยิ้มของหลวงปู่แล้วทำรู้สึกว่าเออเนาะ มันแค่เนี้ยแค่ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะพี่ ประมาณนั้นค่ะ
เธอมาวัดโดยบังเอิญ
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจมา
ค่ะ
สองคือไม่เคยมาเจอหลวงปู่มาก่อน
ค่ะ
นี่คือครั้งแรกของการมาผมกับพี่ป่าเนี่ยตั้งใจ
ค่ะ
จะประมูลเหรียญเนี่ย
ครับ
ไป มอบให้กับพี่น้องทหารที่รับบาดเจ็บเอาว่าเอาท่านมอบให้กองทัพทั้งหมดเลยคุณได้เห็นเจตนาของผมทั้งสองคนและคุณได้เห็นเจตนาของคนที่เป็นเจ้าของเหรียญทองคำนี้
ใช่ค่ะ
ชื่อพี่เอกอุพี่เอกอุมอบเหรียญทองคำนี้ให้เรามาประมูลเหรียญเนี่ยราคาที่เอาตรงในวงการพระเขาเช่าบูชาเขาเปลี่ยนมือกันราคาเป็นล้าน
อันนี้อ้อนไม่ทราบ
คุณไม่รู้เขาไม่ใช่เซียนพระคุณอ้อนไม่ใช่เซียนพระมาประมูลแบบเอาว่าฉันประมูลด้วยฉันอยากทำบุญฟังนะฮะเรื่องราวมันตลกมากในขณะที่มีเศรษฐีหลายคนแย่งกันประมูลเหรียญนี้คนนับพันเป็นพยานเราก็ประมูลกันมีเศรษฐีใจบุญ
ค่ะอ้อนไม่ทราบ ค่ะไม่
มีคู่แข่งคุณด้วยอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นเศรษฐีเจ้าของโรงงานโรงงานหนึ่ง
มันมาก
ค่ะ
ใหญ่มาก
พี่ยุงก็อยู่ฝั่งนั้นเนาะ
เขา
ใช่
ใช่ไหมเออเขา
อยู่ฝั่งเราเออใช่
ใช่
เราอยู่ฝั่งเดียวกัน
ใช่อยู่ฝั่งเรา
ด้านหลังที่เขาประมูลอีกคนหนึ่งก็เป็นเจ้าสัวอสังหาริมทรัพย์
เจ้าสัวก็มา
เจ้าสัวก็มา
โอเคออกเรื่องอ้อนนิดนึงของอ้อนอะตอนที่ไปพี่ยุงเชื่อไหมคือตอนอ้อนไปเช้ามากโอ้แม่เจ้าแล้วไปคือฝนตกแฉะพื้นนี่แบบเละเลนอย่างเงี้ยเลยอะอ้อนคิดในใจแล้วโอ้โหรองเท้าหนังสีขาวชุดอ้อนไม่ลงแน่อ้อนถือแผ่นอะไรพวกเนี้ยไปเพื่อบอกว่าเอาโยนอะแล้วก็เหยียบโยนแล้วก็เหยียบเงี้ยกว่าที่จะไปถึงประลัมพิธีพอไปถึงโอ้โหงานใหญ่มากเลยมากแล้วพื้นอะด้วยความที่มันเป็นเลนแล้วเขาเอาที่เป็น
หญ้าเทียม
หญ้าเทียมเอามาปูแล้วเหยียบมันก็เละอยู่ดีแล้วน้ำมันก็ฟืดขึ้นมาบนเท้าแต่พี่เชื่อไหมอ้อนกลับไปถึงโรงแรมอะรองเท้าอ้อนไม่เปื้อนเลยสักนิดไม่ได้เช็ดเลยเลย
เออ
เลิศเวอร์
คุณล้อเล่นปะเนี่ย
อันนี้ไม่ล้อเล่นอ้อนพูดจริง
รองเท้าคุณสีขาวนะ
เอารองเท้าหนังด้วยสีขาว
เฮ้ย ไม่เลอะ
ไม่เลอะเลย
เฮ้ยป๋าประหลาดมาก
จนถึงตอนนี้อ้อนก็ยังไม่เช็ดไม่อะไรกับรองเท้าเลยจริง
คุณไม่ทำความสะอาดเลยเหรอ
ใช่เพราะอ้อนรู้สึกว่าขนลุกอะตอนที่อ้อนถึงโรงแรมอะ Amazing มากทั้งที่มันเลนแบบโคลนโคลนอะ ค่ะ
ผมเชื่อว่ามีหลายคนอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
ค่ะ
ฝนตกลงมาทั้งคืนพอถึงตอนประมูลผมเอาละเริ่มประมูล
ค่ะอ้อนแสนนึงไง
คุณเริ่ม 100,000 เอาเหรอ
อ้อนเริ่มแสนนึงอ้อนยกมือบอกว่าแสนนึงอ้อนยกเลยเพราะว่าอ้อนอยากช่วยต่อให้อ้อนไม่ได้เหรียญค่ะอ้อนอยากช่วยอยู่แล้วว่าอ๋อมันมีทางไหนที่อ้อนจะสามารถบริจาคเงินเข้าไปวันนั้นน่ะค่ะที่ไปอ่ะอ้อนไม่ได้บอกใครที่บ้านเพราะว่าเราเตรียมตัวตอนตีหนึ่งเพื่อนโทรมากำลังวิปัสสนาของอ้อนอยู่แล้วเสร็จเพื่อนบอกว่าคุณเก็บของบอกเฮ้ยไปไหนไปทำบุญกับหลวงปู่เอางั้นเนอะบอกเก็บเดี๋ยวนี้แต่ไม่มีสติแล้วนะเพราะกินยาไม่มีสตินะบอกมาต้องเอาอะไรบ้างผ้าถุงเสื้อเนี้ยอ้อนเก็บตามเขาเลยทุกอย่างแล้วเสร็จปุ๊บอ้อนก็ได้ไม่มีอะไรติดตัว นอกจากเงินสดที่พอไปกระเป๋านึงแล้วก็มีแหวนติดตัวแหวนวงนี้ติดไปทีเนี้ยตอนที่ยกเสารอบนึงแล้วปกติคือถ้าอ้อนมีอะไรอ้อนก็จะถอดแล้วก็ทำบุญอยู่แล้ว แต่วันนั้นอ้อนไม่เหลืออะไรเลยที่มีค่าที่สุดคือแหวนแต่งงาน เพชรเม็ดเดียวของอ้อนเนี่ยอ้อนก็เลยเอาไงดีว่าเอาวะโทรหาสามีแล้วกันก็บอกว่าพี่เต้คือในตัวอ้อนไม่มีอะไรที่มีค่าเลยอะค่ะสิ่งที่มีค่าที่สุดอะอ้อนอยากให้ไปอยู่ในเสาเอกของวัดเนี้ยเพราะว่าอ้อนไม่มีอะไรมีค่าเลยค่ะในตัวเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าอ้อนขอเอาแหวนแต่งงานเนี่ยใส่ลงไปได้ไหม
เฮ้ย
เขาก็เลยบอกจะบ้าเหรอเอาไว้ให้ลูกมันไม่มีแล้วนะเพชรน้ำเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอ้อนบอกพี่เต้ต้องไม่ยึดติดในวัตถุเขาบอกไม่ได้ผมขออันนี้ขอคุณจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้แสนนึงก็ได้ผมโอเคเขาบอกแสนเท่าไหร่ก็ได้อะเท่าไหร่ก็ได้เสร็จเราแล้วแหวนไม่ไปรอดจนถึงตอนที่พี่ยงพูดอ้อนก็คิดว่าจะทำบุญยังไงดีนะอ้อนคิดแค่นี้ค่ะจะไงแล้วเสร็จปุ๊บพี่บอกว่าอ่ะ100,000ได้สิเมื่อเขาพูดนะไงเมื่อกี้100,000ได้ ได้แล้วทีนี้ว่าสิเอา200,000ยังได้300,000เอาเริ่มไกลละเริ่มไกลละ
เริ่มเป็น 500,000
อาม่า อ้อนอยู่ที่350,000แล้วใจเริ่มไม่ได้แล้วเพราะว่าอ้อนเป็นคนไม่มีหนี้ไม่เอาเลยนี่อ้อนกลัวมากอ้อนจะไม่มีความสุขเสร็จปุ๊บอ้อนก็เลยอาม่าอยู่ข้างๆอาม่าคือแม่ของเพื่อน
เอาเหรอ
เอาจากฉัน
อาม่าเชียร์จังเลย
เอาจากฉันบอก
อาม่าเชียร์เหมือนลูกตัวเองเลย
จริงเหรอ
ม่าจะให้อ้อนจริงเหรอจะเอาเท่าไหร่อ่ะลือจะเอาเท่าไหร่
เออ
อ้อนบอกม่าถ้าอ้อนจะได้อ้อนมี3อ้อนบอกม่าเอางั้นแล้วม่าเป็นคนพูด700,000ก่อนทีแรก500,000 500,000ก็เล็กมากอ้อนก็มืออย่างงี้พี่ยงอ้อนมืออย่างงี้ชิบแล้วอะไรเงี้ยกดเบอร์กดอะไรแล้วพอดีจะมีแบบว่าอ้อนอ่ะนึกถึง1.3 ล้านจากอะไรอ้อนอาจจะมีเงินอยู่1.3
อืม
ล้าน
เล่าก่อนนะ
ในอีกเดือน2เดือน
เดี๋ยวพี่เล่า
อันนี้แล้วอ่ะทีนี้อ้อนก็เหมือนประมาณ
เล่าก่อน ผมแฮชแท็กทีมออน
อ้อนก็รู้สึกเหมือนกับว่าวันหนึ่งอ้อนจะมี1.3 ล้านอะค่ะก็เลย เอาวะสู้ที่1.3 ล้าน
คุณตั้งเป้าหมายไว้ในใจ
ใช่เพราะว่า1.3 ล้านอะ
สู้กันไปสู้กันมาเขาก็แบบอยากจะได้นะ เราก็กระซิบกันไปเชียร์กันไปเชียร์กันมาเปิดบัญชีให้พี่ดู
อ่า
เปิดโทรศัพท์แอปให้ดูเลย
อืม
มีเงินอยู่ประมาณ 1.3 ล้านนิด
เงินสดไปเท่านี้ เท่านี้เลย
อืม
ๆผมสู้หมดตัวแล้วพี่
นั่นคือเงินที่เก็บไว้เพื่ออะไร
จะเป็นเงินที่ซื้อนาฬิกาค่ะตอนวันครบรอบแต่งงาน25 ปี
เป็นวันครบรอบ anniversary
ใช่ค่ะ
ของคุณทั้งสองคนคุณ
Happy
ใช่
กับสามี
Anniversary ครบรอบแต่งงาน 25 ปี
ค่ะใช่คือเขาไม่รู้จะให้อะไรคือบอกว่าจะคืนแบบให้เป็นเวลาค่ะ
คุณเก็บเงินไว้ซื้อของมีค่าชิ้นหนึ่งแล้วกัน
ของค่าชิ้นหนึ่ง
ค่ะที่เป็นทางใจ
เนอะ
เก็บเงินซื้อของมีค่าชิ้นหนึ่ง
ทางใจของคู่รักของคุณ
ค่ะ
1,300,000 บาท
ค่ะเท่านั้นอ้อนคิดแค่ว่าอ้อนอนาคตจะมีอ้อนมีเงินแน่ๆ1.3
คุณ
ล้านเนี่ยมีแน่ๆ
แต่นั่นมันคือซื้อสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกทางใจที่คุณตั้งใจไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้ววันเนี้ยอยู่ดีๆ
มาเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
1.3 ล้านคุณเปลี่ยนแว็บนั้นเลย
ใช่ค่ะเปลี่ยนแบบนั้นเลย
คุณทิ้งทุกอย่างที่เคยตั้งใจเก็บเงินมาเพื่อ anniversary คุณนำเงินมาตั้งใจทำบุญ
ค่ะ
ผมแซวเลยมีขออนุญาตสามีด้วยผมยังแซวผ่านไมค์ไป
ใช่
ขอจริง
เลย
จริงขอจริงค่ะ
โทรไปขอจริง
แล้วเขาอยู่ในสายจริงๆแล้วเลขก็คือเลขมาจากเขาจริงๆค่ะ
โทรไปขอจริง
คุณโทรบอกสามีคุณว่าอะไร
พี่เต้คะอ้อนช่วยชาติเหมือนอย่างที่พี่เต้บอกเลยเมื่อกี้อ่ะจาก100,000ตอนนี้ล้านกว่าแล้ว
ผมจำได้ว่าตอนนั้นไปถึงขนาดน่าจะ1.5 ล้านละแสนละ
ใช่1.59 ล้านค่ะ 1.59 ล้านเขาอยู่ในสายเขาฟังอยู่
ใช่ไหม 1,500,000แล้วอ่ะมันเลยเถิดจาก300,000ไป
ค่ะใช่ใช่
ไม่คุณโยนไม้สุดท้ายมาให้ผมแล้วด้วย
เยอะมาก
ใช่
ว่าจะปิดกันยังไง
เอาตรงๆนะคุณอ้อยอันนี้เราพูดตรงๆเลย
ค่ะ
ผมเองไม่กล้าประมูลขนาดนี้เลยผมเองเนี่ยผมเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นะครับซึ่งผมเองก็มีเงินจำนวนที่แบบพอจะประมูลได้
อ้อนก็ไม่รู้ ค่ะ
ผมยังไม่กล้าใจเด็ดเท่าคุณเลยพูดตรงๆยิ่งไปเป็นเงินที่เก็บมาเพื่อความรักของทั้งคู่ด้วย
ค่ะ
คุณกับสามีคุณยิ่งมันยิ่งพิเศษแต่สำหรับคุณคุณยอมสละ
ค่ะใช่
คุณรู้สึกว่าเนี่ยได้ทำบุญกับหลวงปู่
ใช่ค่ะกับหลวงปู่ด้วยแล้วก็กับชาติด้วยมันที่สุดของอ้อนแล้วอ่ะคือมันเหมือนสองอันมา merge กันอ่ะอ้อนได้ทั้งสองด้านด้วยอ่ะด้วยแบบได้ครบเลยอ่ะแล้วอ้อนมองว่าอ้อนคุ้มอ้อนโชคดีการมาครั้งนี้ของอ้อนคือสุดแล้วอ่ะคือจากคนที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มาอ้อนนึกไม่ออกว่าอ้อนจะไปหาหลวงปู่ยังไงไม่เคยอ้อนไม่เคยไปอีสานอ้อนไม่เคยไปภาคอีสานเลย
ได้ครบ เออใช่ไปสายอะไรด้วย
แล้วก็ไปก็คือบอกว่าเป็นครั้งแรกของการไปกาฬสินธุ์แล้วไปด้วยรถของคนที่ไม่รู้จักแล้วก็อาศัยเขาไปกับอาม่าไปกับเพื่อนแล้วก็แม่ของเขาก็คือที่อ้อนเรียกว่าอาม่าอาม่าตามหลานนะคะ
อืม
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเราก็ต้องตัวเล็กตัวน้อยเขามีอะไรก็ทานนอนกี่โมงก็นอนอยากไปไหนก็ต้องไปกับเขาอะไรเงี้ยซึ่งเราเกรงใจพี่เขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีเนี้ยพอเป็นอย่างเงี้ยอ้อนก็ถือว่าเฮ้ยอ้อนตามคณะลูกศิษย์ตามอะไรไปอย่างเงี้ยอ้อนก็ต้องเจียมตัวที่สุดแล้วอะค่ะอ้อนก็ไปถึงตรงนั้นอ้อนก็ที่สุดของอ้อนแล้วอะอ้อนบอกว่าอ้อน finale แล้วอะเท่านั้นถามว่าทำไมถึงกล้าหมดคืออ้อนไม่มีตรงกลางอ้อนมองว่าเงินทองถ้าวันนี้เราหาได้เท่านี้วันข้างหน้ามันก็ต้องหาได้อีกไหมอ้อนคิดแค่นี้คิดง่ายๆ
คุณตั้งเป้าคุณมีเงินในปักบ้านคุณในบัญชี1.3 ล้าน
ล้านสามใช่ที่สามีจะให้อ้อน
โอเค แต่ตอนนั้นอะไป1,500,000 900,000 แล้ว
1.59 ล้าน
900,000แล้วพี่ป๋าเนี่ยไปถือไมค์อยู่ฝั่งคุณอ้อน
ค่ะ
ครับ
ส่วนผมอยู่ฝั่งเศรษฐีอีกบ้านหนึ่ง
น่าจะฝั่งลาวหรือเปล่า
ค่ะ
ผมเล่าให้ฟังบ้านนั้นน่ะเขาคุยกันเขาบอกว่าเขาพร้อมเขาไม่อั้นคุณมาเท่าไหร่เขาจะแซงคุณตลอดสังเกตนะ
ค่ะ
เออ
ผมจึงบอกว่าถ้าปล่อยไปแบบนี้
ยาว
ไม่ได้ไม่จบก็จะแซงไปเรื่อยเนี่ยก็จะเกทับทีละแสนทีละแสนไปเรื่อยไม่จบผมก็เลยขึ้นกติกาว่าเอางี้ผมให้บิดสุดท้ายแล้วให้พูดพร้อม
ไม่จบ ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
กันเอาตรงนะผมเห็นฝั่งเนี้ยฝั่งเศรษฐีบ้านผมเนี่ยเขาพร้อมเขานั่งยิ้มเลยนะ
อืมได้แน่ฉัน
ได้แน่
ได้แน่ผมถามเขาว่าพี่เท่าไหร่บิดสุดท้ายเชื่อป่ะผมหันมองฝั่งคุณเห็นคุณโทรศัพท์อยู่เห็นคุณปรึกษากันใจผมก็คิดว่า สงสารฝั่งนู้นจังเลยเขาอุตส่าห์พยายามเขาสู้แล้วกองเชียร์เขาก็
เออ เออ อ๋อกองเชียร์มันมาก
ใช่ ไม่
กองเชียร์ทั้งเต็นท์เนี่ย
พี่รู้ไหมข้างหลังเขาบอกว่ายายอีกน้อยได้ไหมหนูป้าเชียร์อยู่เดี๋ยวช่วย20
มีคนเอาเงินมาให้เขาด้วยนะ
100 100ฉันช่วย100ฉันช่วย 500 อะไรอย่างเงี้ยคืออ้อนแบบคือสุดมากแล้วเสียงมาแต่ไกลสู้สู้ข้างหลังสู้อ้อนหันไปไม่รู้จักใครสักคนอ้อนไม่รู้จักใครเลยนอกจากที่นั่งข้างๆอ้อนข้างหน้าก็เป็นแถวของคนลาวหมดเลยแล้วอ้อนก็ไม่รู้จักใครรู้คุยกันดุ้งยิ่งกันอยู่แค่นั้น
ชาวบ้านอ่ะ
กลายเป็นฝั่งคุณมีกองเชียร์มีคนสนับสนุนมีเอาเงินมาให้ด้วย
ใช่ มีทัพ
กองทัพบุญโคตรยิ่ง
ใช่ใช่ใช่
ฉัน
ใหญ่เลย
ใช่
มีนิดเดียวฉันมี20 บาทฉันขอเข้าไปประมูลด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นมันอยู่ที่1,590,000 บาท
ค่ะ
ฝั่งนู้นผมถามว่าเท่าไหร่หน้าเขาคืออะไรวะเขายิ้มนะผมแค่นี้
อืม อืม
ทางนั้นก็ไปได้ต่อ
อืม
ค่ะ
แล้วคุณเชื่อไหมผู้ชายคนนี้ก่อนหน้านี้เขาเคยซื้อเหรียญทองคำเหรียญผุรมานเหรียญแบบเนี้ยแต่เลขโค้ดอื่นเขาเคยซื้อเป็นล้าน
อืม อืม
เขามีอยู่แล้ว2 เหรียญ
อ๋อ
เขาพร้อมมากและเหรียญนี้คือเขาไม่พลาดแต่อยู่ดีเขาหยุดแค่นั้นเชื่อว่าในใจผมคือปาฏิหาริย์มากอยู่ดีๆเศรษฐีคนนี้ไม่เพิ่มเงิน
เออ
ค่ะ
เออ
ผมรอฟังคุณขอให้มันมีนิดเดียวบาทเดียวก็ได้
ผมทีมอ้อนเชียร์กันเต็มที่
ฟังแล้วสุดท้ายตะโกนว่า
1.7 ล้าน
7
โอ้โหเฮดังลั่น
หลังจากสามีอนุมัติ
ฝั่งเศรษฐีบ้านผมยอมหมอบฝั่งคุณได้ไปในราคา 1,700,000
700,000
700,000 บาท
บาท ซึ่งเอาตรงๆนะมูลค่าสูงมาก
อ้อนไม่รู้ค่ะเอาจริงๆไม่รู้เรื่องตัวนี้เต็มเรื่อง
แล้วมีเศษมาอีก 5,299คืออะไร
ก็มาจากคนที่ร่วมด้วย
อ๋อ
แล้วอ้อนมองว่าในการที่ร่วมอ้อนก็เลยต้องเอาเงินไปเข้าธนาคารแล้วในระหว่างที่เข้าธนาคารอ้อนร้อนใจมากเพราะด้วยความที่เป็นคนที่กลัวหนี้มากแล้วระหว่างนั้นนะคะพอเสร็จปุ๊บอีกวันนึงก็ต้องไปชายแดนใช่ไหมคะไปอะไรนะตาควายกับเมืองทมสักอย่างที่ไปอะค่ะ
ครับ
แล้วระหว่างนั้นอ้อนก็ติดต่อกับทางแม่ทัพอะค่ะที่บอกว่าอ้อนยังไม่ได้โอนนะคะคือโอนแล้วก็ต้องโอนครั้งละ 49,999 อย่างเงี้ยอ้อนอ้องแน่นอนโอนให้เป็น 1.7 ล้านอะแล้วอ้อนก็จะยังไงอะหลับตากระพริบตาแยกฟันแล้วก็มันก็ไม่ได้อ้อนก็เลยว่าขอรอให้อ้อนกลับถึงกรุงเทพแล้วอ้อนจะรีบจัดการให้ก็แล้วทีเนี้ยก็เลยเอาเงินจากคนที่ใส่ถุงมาแล้วก็ถามเพื่อนๆจากใน Facebook บอกว่าอ้อนไปทำเรื่องนี้มาใครอยากร่วมใช่ใครอยากร่วมเรื่องนี้ก็รีบโอนมาก่อนที่อ้อนจะทำทุกอย่างธุรกรรมที่ธนาคารเสร็จแล้วอ้อนโอนไปคือทุกอย่างจบถือว่าอ้อน finale แล้วกับทางกองทัพอ้อนได้ช่วยทหารอ้อนไม่สามารถไปยืนตรงนั้นได้และอ้อนก็ไม่สามารถเอาลูกอ้อนไปอยู่ตรงนั้นได้เราช่วยตรงนี้คือหมดตัวคือหมดคือช่วยอะไรได้คือช่วยถ้าหลังจากนี้ต้องช่วยอะไรอ้อนก็จะช่วยเท่านั้นเองค่ะ
ก็เลยมีเศษมาที่เขาร่วมทำบุญอีก5,209
ใช่ค่ะ 5,299 บาท
ขออนุญาตโพสต์สลิปให้พี่น้องได้เห็นนะครับนี่คือสลิปทั้งหมดที่โอนเข้าสู่กองทัพไทย
ครับผม
ทุกบาททุกสตางค์แล้ววันนี้คุณอ้อนก็ได้มามอบเงินทั้งหมด
ทั้งหมด
ด้วยตัวคุณเอง
ใช่
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งให้กับท่านแม่ทัพกุ้ง
ใช่ใช่
แล้วท่านก็มอบจากมือท่านอีกครั้งหนึ่งด้วย
อ่า
วันนี้คุณได้เจอท่านแม่ทัพกุ้งคุณรู้สึกไงบ้าง
ที่จริงอยากกอดเนาะบอกไม่ถูกที่จริงเราเจอทหารเราจะกลัวแต่เห็นแล้วท่านดูมีเมตตาแล้วท่านดูอบอุ่นค่ะท่านดูอบอุ่นแล้วในความอบอุ่นน่ะรู้สึกถึงว่าท่านมั่นคงมากจิตใจมั่นคงแน่วแน่แน่นเรารู้สึกว่าฝากชีวิตไว้แล้วอย่างนั้นจริงๆเราปลอดภัยเรารู้สึกเราปลอดภัยที่เราเห็นท่านอยู่ตรงนั้น
เป็นแม่ทัพที่
สมแล้วเนาะที่ท่านเป็นผู้นำที่มีคนรักทั้งประเทศ
จริงๆค่ะจริงๆเอาจริงๆแล้วอ้อนเป็นคนจังหวัดน่านใช่ไหมน่านได้รับผลกระทบเหมือนกันลูกถามอ้อนค่ะว่าระหว่างที่เราจะไปช่วยภัยพิบัติกับช่วยชายแดนอ้อนบอกว่าเราต้อง weight and balance เรื่องของความสำคัญลูกคือบ้านถ้าสมมติว่าเรามีเราทำเหมือนทำความสะอาดบ้านพี่ถ้าบ้านเรารกเราทำความสะอาดบ้านไปเรื่อยๆแต่ถ้ามีคนจะมาแย่งบ้านเราเราจะมัวแต่ทำความสะอาดบ้านอยู่หรือเปล่าเราต้องป้องกันบ้านก่อนไหม เพราะฉะนั้นอันนั้นไม่ได้ลืมไม่ได้ละทิ้งไม่ได้ละเลยยังไงวันนึงมีโอกาสก็ต้องไปอยู่แล้วค่ะต้องกลับไปทำไปอะไรอยู่แล้วเพราะว่าอ้อนอาจจะไม่ได้เกิดที่นั่น แต่อ้อนรักคนที่นั่นคนที่นั่นให้ความเอ็นดูแล้วก็เลี้ยงดูอ้อนมาค่ะ
ปาฏิหาริย์หนึ่งก็คือมาวัดโดยบังเอิญสองได้อยู่ดีๆมาประมูลเหรียญทองคำนี้ก็บังเอิญอีก
บังเอิญอีกชนะก็ได้บังเอิญอีก
ที่สุดๆแล้วผมเพิ่งมารู้ตอนหลังพี่ป๋าวันนั้นเราทำงานเราถวายงานประเด็นคือเรามอบเหรียญทองคำนี้ให้น้องอ้อนแต่เราต้องกลับเราออกจากวัดละ แต่น้องอ้อนยังอยู่พี่ป๋าเนี่ยก็ห่วงน้องอ้อนมากก็คืออยากให้น้องอ้อนได้เเข้าไปกราบหลวงปู่
ใช่อยากจะเรียนให้หลวงปู่ทราบว่าคนนี้เขามีจิตกุศลที่จะร่วมบุญกับหลวงปู่แล้ว
ค่ะค่ะ
เขาอุตส่าห์มาประมูลแล้วก็นำเงินไปช่วยกองทัพไทยตามดำริของหลวงปู่
ค่ะ อืม
อยากให้น้องอ้อนได้เจอหลวงปู่แต่วันนั้นเป็นวันที่ลูกศิษย์ลูกหามากราบหลวงปู่เป็นร้อยๆชีวิต
ค่ะ
วัดแตก
เยอะมาก
คือที่มากราบที่แบบมารอกราบหลวงปู่หน้ากุฏิอะ
ค่ะ ใช่
ตรงนั้นในใจพี่อะพี่คิดว่าไม่น่าเพราะว่าใครก็รอกราบหลวงปู่
ค่ะ
ยากมาก
ยากมากคนหนึ่งเข้าไปมีเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วรอกันเต็มเลยที่เปิดประตูเข้าไปโอ้โหเป็นไปไม่ได้ที่หนูจะได้เข้าไปกราบเพราะหนูว่าเพิ่งเป็นลูกศิษย์เพิ่งได้เข้ามากราบหลวงปู่เรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็คืออยู่ดีๆเล่าดีกว่า
ใช่ ค่ะใกล้ใจ มีโทรศัพท์มาค่ะบอกว่าหลวงปู่ให้เอาเหรียญเข้าไปจานที่แรกหลวงปู่เรียกเข้าไป ไปเจอพี่เอกนะคะพี่เอกอยู่ข้างใน
คุณไปเจอคุณเอกอุ
ใช่ค่ะแต่อ้อนไม่รู้จัก
พี่เอก
เจ้าของเหรียญทองนี้แล้วคุณรู้ไหมว่าเจ้าของคือคุณเอกอุ
ใช่ค่ะอยู่ข้างใน ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะไม่รู้อ้อนก็ส่งเหรียญเข้าไปเพราะว่าเข้าไปไม่ได้เพราะว่าหลวงปู่ท่านเพลียแล้วค่ะอ้อนอยู่ข้างนอกอ้อนบอกว่าไหนขอดูหน้าสิก็ให้อ้อนโผล่หัวอ้อนก็โผล่เหมือนกระดองเต่าเลยอะ
ไม่รู้ ใครพูดใครพูดใครพูด
หลวงปู่เหมือนแบบว่าหลวงปู่ขอดูหน้าหน่อย
เอ้ย
อะไรอย่างเงี้ยคืออ้อนอยู่ข้างนอกไงคะอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยอ้อนก็พยายามคือทำยังไงให้หลวงปู่เห็นหน้าใช่ไหมคะอ้อนก็เอาว่าเอาหัวแหละยื่นเข้าไป
คือมันเป็นประตูอย่างนี้ไง
เป็นประตูนะคะอ้อนก็ยื่นแต่หัวเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สาธุอะไรอย่างเงี้ยหลวงปู่ว่าเหมือนอ้อนเหมือนแม่หญิงลาวเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนลาวหรือเปล่ามาจากเวียงเงินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ใช่ค่ะอ้อนเป็นคนเหนืออยู่กรุงเทพเป็นคนเหนือค่ะเป็นคนน่านอยู่ใกล้ๆลาวค่ะท่านก็บอกว่าอยู่เวียงเงินหรือเปล่าอย่างนี้เลยแต่อ้อนก็ยังไม่เคยไปเวียงเงินนะคะอยู่ใกล้ๆเงินอยู่
เขาไม่ เต่า
แต่จังหวัดน่านอยู่ใกล้
ใกล้ๆลาว เวียง
ใกล้เวียง
เวียงเงินที่ลาว
เงินใช่ไหมคะ
จริงป่ะ
ท่านพูดอ้อนไม่รู้จักด้วยเวียงเงินอ่ะ
คุณมารู้ทีหลัง
ใช่ค่ะมาถามแม่อ้อนนะคะที่มาด้วยวันนี้
ฟังเรื่องนี้นะฮะคุณอ้อนเนี่ยรออยู่ข้างนอกโอกาสที่จะเข้าได้กราบเนี่ยยากมากอยู่ดี
ค่ะ
ยากมาก
มีสายโทรมา
ค่ะโทรมาใช่ค่ะนี่คนนี้
คือพี่ป๋าโทรมาบอกว่า
ใช่พี่
ก็เลยฝากให้คนที่ได้ใกล้ชิดหลวงปู่ดูแล
ค่ะ
แต่ไม่ใช่พี่เอกอุ
ตอนนั้นฝากพี่บอล
ไม่ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายคุณเอกอุออกมารับเหรียญเข้าไปแล้วเหรียญนี้หลวงปู่ท่านเอาไป
อ้อนเข้าไป ใช่ค่ะ ค่ะ จาน
จานอีกครั้ง
ใช่เอาไปจานข้างนอกแต่ท่านก็เหมือนรู้สึกแบบอะไรแปลกๆอ่ะแต่สุดท้ายในเช้าของอีกวันนึงอ้อนโดนเรียกเข้าไปโดยการที่เอากระจกออกเผาอันนี้โดนเผานะคะเผาแล้วก็เพื่อแงะเอากระจกออกแล้วหลวงปู่จานให้ข้างในอีกรอบนึง
จานเหรียญทองคำ
ใช่ค่ะจานบนเหรียญ
ตอนแรกจานบนกรอบ
จานบนกรอบแล้วถ้ารู้สึกเหมือนกับ ให้เรียกกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ครับแล้วตอนที่จานอ่ะท่านก็มองแล้วก็หัวเราะท่านก่อนที่จะจานท่านก็เอาไปเหมือนไปซ่อนใน
อังสะ
ใช่เหมือนประมาณแบบว่าเอ้ย อะไรเหรอของท่านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแกล้งเราจะดูว่าเราอ้อยบอก
หยอก หลวงปู่อารมณ์ดี
ของกูอะไรอย่างเงี้ยท่านก็มองแล้วก็มองแล้วก็จานมองแล้วก็จานแล้วก็ขำคิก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 แบบเนี้ยอ้อนก็มองอ้อนก็รู้สึกมีภาพของอ้อนตรงนั้นด้วยอ้อนรู้สึกมีความสุขใช่
อิ่มใจไหมอิ่มใจไหม
มันอิ่มใจอ่ะพี่ยุงมีความรู้สึกเหมือนว่าเนาะทุกมาลายหายสิ้น
เขาได้ครบนะเขาได้ทั้งได้ทำบุญกับหลวงปู่ได้ช่วยชาติแล้วได้พัฒนาจิตไปการเสียสละออกไปแต่สิ่งที่เขาได้กลับมามัน
ค่ะ ใช่
fulfillment มาก
ใช่ค่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
ผมถามคุณนิดนึงตอนคุณได้เข้าไปกราบหลวงปู่หลวงปู่เรียกชื่อคุณว่าอะไร
ต้องทำเสียงหลวงปู่ด้วยในนั่งลานเจ็ดแมนบอ
แม่นะ
แม่นางล้านเจ็ด
หลวงปู่รู้ได้ไง
ใช่ใช่เขาคงพูดกันมา
อาจจะมีสานุศิษย์พูดกันแล้วถ้าสมมุติว่าสานุศิษย์ไม่ได้พูดล่ะคุณรู้ได้ไงว่ามีสานุศิษย์พูดผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยไม่บังเอิญและหลวงปู่พูดอะไรกับคุณบ้าง
ใช่ใช่เจ็ดแมนบอ ไม่
แต่หลวงปู่หยอกคุณ
ใช่ค่ะแค่หยอกเล่นเท่านั้นค่ะ แค่นั้นมันก็ ที่สุดละค่ะ ในชีวิตแล้วก็ไม่ได้คิดนะคะว่าจะต้องเข้าไปพบหลวงปู่อีกหรืออะไรไม่เลยนะคะเพราะว่าถือว่าอ้อนอยากให้ท่านได้พักผ่อนเยอะๆแล้วกิจนิมนต์ท่านเยอะมากแล้วเวลาท่านมาคือท่านไปด้วยเมตตาอ้อนเคยถามว่าท่านเหนื่อยบ้างไหมท่านป่วยอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือการพักผ่อนด้วยคนที่อายุเยอะๆนะผู้ใหญ่กันนะคะการพักผ่อนคือที่สุดอ้อนก็เลยว่าถ้าไปแล้วต้องไปลุมไปอะไรหลวงขอดูหลวงปู่จากไกลๆดูผ่านโซเชียลก็ได้เท่านี้แล้วสาธุอ้อนยังมาถึงจุดนี้ได้เลยที่อ้อนเคยบอกพี่ยุงอะค่ะว่าอ้อนก็ตัวท้าทายเบอร์ตัวแม่นะตัวท้าทายแล้วเราบอกว่าถ้าวันหนึ่งอ้อนมีเงินเยอะๆอ้อนจะกลับหลวงปู่เป็นไงล่ะยังไม่ทันมีเลยอะเป็นไงล่ะ
ก็มีเยอะแล้วแต่ anniversary ตั้งล้านสามอ่ะก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
อันนั้นอะ นั่นไงคะแล้วอ้อนว่าโหหลวงปู่นี่แกล้งมากเลยนะคืออ้อนยังไม่ทันได้ตังค์นั้นเลยยังไม่ได้เลยได้แค่ตัวเลขอ่ะคือต้องมาแล้วก็ไปกับหลวงปู่ด้วยอ่ะเลิศเวอร์แล้วอย่างเป็นศูนย์เหมือนเดิมแต่อ้อนไม่ได้เสียใจนะคะไม่ได้เสียใจเลยและพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ทำงานอ้อนเชื่อว่าคนเราอะทำได้สร้างใหม่ได้เสมอค่ะจริงๆ
แม่นางล้านเจ็ดผมขอดูเหรียญทองคำคุณนิดนึงคุณเชื่อไหมว่าถ้าผมโพสต์ถ้าเหรียญนี้อยู่ในมือผมแล้วถ้าผมปล่อยให้คนบูชา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะมีมูลค่ามากกว่า1,700,000 บาท
อ้อนเชื่อค่ะ
แน่นอน
คุณเชื่อไหม
เพราะวันนั้นมีถามว่าแล้ว2 ล้าน
2 ล้านมีแน่นอนผมกำลังจะพูดว่า 2ล้านมีแน่นอน
ใช่วันในงานเลยแต่ว่า อ๋อไม่ค่ะอ้อนจะเก็บไว้ให้ลูกอ้อนพูดแบบนี้ค่ะ
2 ล้าน
ค่ะ
คุณได้กำไรคุณก็ไม่ปล่อย
ไม่ค่ะ
ผมเชื่อเหรียญนี้มูลค่านับไม่ได้นับไม่ได้
อ้อนเชื่ออย่างนั้นค่ะ
เป็นเหรียญประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็รายได้จากเหรียญนี้นำไปมอบให้กองทัพไทยทั้งหมด
ใช่ ใช่ค่ะ
พลังบุญมาอยู่ในนี้เยอะแยะ
ผมให้ป่าได้อวยพรคุณไปเรียบร้อยแล้วครั้ง
ค่ะใช่ค่ะ
เหรียญนี้ทรงคุณค่ามากๆเป็นบุญมากๆมันแสดงให้เห็นว่าคุณจิตใจดีงามมากยิ่งใหญ่มากคุณไปช่วยชีวิตครอบครัวเมีย
ครับ
ลูกทหารที่บาดเจ็บอีกมากมายอีกหลายร้อยชีวิตบุญยิ่งใหญ่มากหลังจากนี้ผมบอกคุณเลยผมเองก็เป็นคนที่มีสัจจะผมในฐานะที่ผมไปทำบุญมาเยอะมากผมขอให้บุญที่คุณสร้างเองและยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็พรที่หลวงปู่ศิลามอบให้ในพลังของเหรียญนี้ให้คุณได้กลับไปรวยๆล้านล้านเป็นร้อยเท่าคุณสละไปล้านเจ็ดผมขอให้คุณได้ร้อยเท่าเป็นร้อยล้าน
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
ขอให้คุณถูกและผมเชื่อว่าเป็นไปได้ทุกอย่างเป็นไปได้
สาธุค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ดีมาก
ไม่รู้จะตอบแทนคุณยังไงอ่ะอยากจะตอบแทนคุณเอางี้แล้วกันคุณทำธุรกิจอะไรคุณเป็น coaching หรือว่าคุณเป็น
อ้อนเป็นที่ปรึกษาดูแลภาพลักษณ์ค่ะเหมือนที่เขาเป็นแบบ image consultant ดูแลเรื่องของภาพลักษณ์ของแต่ละคนให้ดูดีแต่อ้อนอ่ะไม่ได้ดูให้คุณดูดีเท่านั้นแต่อ้อนทำให้คุณขายได้เพราะว่าเรามองว่าบางทีขายได้ไม่ใช่ขายดีหรือบางทีชอบก็ไม่ใช่ว่าใช่อ้อนทำให้คุณอยู่ในทำให้คุณดูแพงอ่ะถ้าเป็นภาษาเนี้ยทำให้คุณดูแพงสมมติสิ่งที่คุณขายแทนที่คุณจะขายหลักสิบหลักร้อยอ้อนทำให้คุณขายหลักหมื่นหลักแสนอะไรประมาณนั้นค่ะ
ยินดีช่วยเหลือพี่น้องผู้คนที่ดูอยู่ไหมฮะ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะติดต่อมาได้เลยค่ะ
ผมขออนุญาตขึ้นชื่อ channel คุณ
ค่ะ
channel คุณชื่อ
Story of Change Academy ค่ะ
เริ่มต้นเรียบร้อยแล้ว
เริ่มต้นเรียบร้อยค่ะ